ครับอันนี้เป็นการลงเขา ลงเขาอีกเขาหนึ่งนะครับ ครับตรงนี้เป็นทางลูกรัง ครับ เหมาะสำหรับโฟร์วีลทั้งนั้นนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองล้อก็จะ ใจหน่อยครับ ถ้าใจก็ขึ้นได้ สองล้อ <laughs> ใช้ขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ ไล่เขา สวยมากครับ สวยมากที่เชียงใหม่ครับ อำเภออมก๋อยครับอำเภออมก๋อย พื้นที่โอ้สุดยอดครับ สวยงามมากนะครับ เส้นทางก็มันครับมัน ครับเหมาะสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อกับ รถจักรยานยนต์ครับ จักรยานยนต์วิบากครับ เยี่ยมเลย ขึ้นเนินแล้วครับขึ้นเนินแล้ว ขึ้นเนินแล้วครับขึ้นเนินแล้ว